สิ่งที่ขอเรียนเบื้องต้นก็คือว่า ผม อ่านรัฐธรรมนูญมาแล้วทั้งฉบับ ครบทั้ง315 มาตรา นะครับ แล้วก็ขออนุญาตวันนี้ให้ความเห็นภาพรวม แต่ว่าก็จะมุ่งเน้นเรื่องการเลือกตั้ง และก็ผลกระทบ ผลที่จะตามมาจากการออกแบบของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ว่ามันจะเป็นยังไง ในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ ขอเรียนว่า แต่เดิมเนี่ย 20-30 ปีที่ผ่านมา วิถีพัฒนาประชาธิปไตยประเทศเราเนี่ยเราเดินหน้าไปสู่จุด2จุด จุดที่1ก็คือว่าเรามุ่งเน้นการพัฒนาประชาธิปไตยของเราไปสู่ระบบการเมืองแบบ2พรรค เหมือนประเทศประชาธิปไตยพัฒนาแล้วไม่ว่าในระบบประธานาธิบดีอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาหรือว่าระบบรัฐสภาเหมือนอย่างในอังกฤษและก็อีกหลายประเทศ กับข้อ2ก็คือว่าเราเดินหน้าพัฒนาไปสู่การทำให้พรรคการเมืองมีความเข้มแข็ง เพื่อจะได้เป็นนกลไกและสถาบันหลักในระบบประชาธิปไตย เพราะไม่มีประเทศประชาธิปไตยที่ไหนในโลกถ้าพรรคการเมืองไม่เข้มแข็งเนี่ยประชาธิปไตยจะเข้มแข็งได้ นี่คือ2ข้อที่เราพยายามพาประเทศเดินไปตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา แต่ว่าวันนี้ไปไปมามาเนี่ยดูเหมือน เราจะยูเทิร์นกลับ360องศา เหตุผลเนี่ย ผมก็คงจะไม่ไป สรุปว่ามันเป็นเพราะอะไรแต่มันไม่ใช่วาระปกติอะครับ อาจจะเป็นวาระพิเศษหรืออย่างไรก็สุดแล้วแต่แต่ว่าวันนี้เรากำลังออกแบบรัฐธรรมนูญเนี่ยพาประเทศย้อนยุค กลับไปสู่อดีต ที่เราเคยมีปัญหาแล้วเราเดินก้าวข้ามมาแล้ว นั่นก็คือประการที่หนึ่ง ทำอย่างไร ที่จะให้ผลการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญนี้เกิดรัฐบาลผสมหลายพรรคอันนี้ไม่ใช่ผมพูดนะครับพูดกันในสภา เป็นคำชี้แจงของกรรมาธิการ กับประการที่สองก็คือทำอย่างไรให้พรรคการเมืองอ่อนแอ เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยจึงออกแบบ ให้ออกมาอย่างไรก็ได้ที่จะให้ผลการเลือกตั้ง ที่ออกมาประการที่หนึ่งสภา กลายเป็นเบี้ยหัวแตก ประการที่สองได้รัฐบาลผสมหลายพรรค ประการที่สามทำให้พรรคการเมืองอ่อนแอ และประการที่สี่ เปิด ช่องทางให้คนนอกเป็นนายกรัฐมนตรีได้ วิธีก็คือว่าต้องบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญดังต่อไปนี้ ประการที่1เปิดโอกาสให้กลุ่มการเมืองลงสมัครรับเลือกตั้งได้ ซึ่งเป็นจุดที่เราผ่านพ้นมาแล้วในอดีต อาจจะไม่ใช่กลุ่มการเมืองแต่ว่าเป็นผู้สมัครอิสระหรืออย่างไรก็สุดแล้วแต่ นะครับ และบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญผมไม่ระบุมาตราแล้วครับมันจะเสียเวลา ว่ากลุ่มการเมืองก็จะได้รับสิทธิพิเศษ กว่าพรรคการเมือง ที่เขาจดทะเบียนโดยถูกต้องตามกฎหมายกับกกต.และเขาต้องใช้เวลาในการเสริมสร้างความเป็นสถาบันมาในระยะเวลายาวนานเช่นผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งในนามกลุ่มการเมืองไม่จำเป็นต้องสังกัดพรรคภายใน30วัน ก่อนวันเลือกตั้ง กฎเกณฑ์กติกาที่จะกำหนดกับกลุ่มการเมือง ไม่ได้เข้มงวดหรือมีความแตกต่างกับพรรคการเมือง ซึ่งพรรคการเมืองมีกฎเกณฑ์กติกาที่เข้มงวดกกต.ท่านทราบดี แต่เวลาจะกำหนดกติกากับกลุ่มการเมืองรัฐธรรมนูญระบุไว้ยังไงท่านทราบไหมครับ บอกว่าให้กกต.ต้องไปปรึกษาหารือกับกลุ่มการเมือง ท่านไปเปิดดูสิครับ เสียก่อนว่าจะกำหนดกฎเกณฑ์กติกากับกลุ่มการเมืองอย่างไรมันเหมือนอภิสิทธิชนกรณีพิเศษที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งที่ต่างกับพรรคการเมืองสุดท้ายจะกลายเป็นการเมืองสองมาตรฐาน ประการที่สองก็คือว่า ระบบการเลือกตั้งมีการเพิ่มเติมจากระบบเยอรมัน กลายเป็นระบบ Open List Open List ก็คือว่า เวลาประชาชนไปลงคะแนนจะมีผู้สมัครสองประเภทในแต่ละพรรคการเมือง ประเภทที่หนึ่งก็คือระบบเขต ประชาชนก็ต้องการว่าจะเลือกใครเป็นสสเหมือนในอดีต อันนี้ไม่ซับซ้อน คะแนนที่สองก็คือว่าจะเลือกพรรคการเมืองไหน ที่จะ ลงคะแนนเพื่อจะมีผลในการที่จะกำหนดจำนวนสสบัญชีรายชื่อ และสสเขตรวมกัน ก็คือให้เลือกพรรค ใบที่หนึ่งเลือกคนในเขตใบที่สองเลือกพรรคแต่ว่ากรรมาธิการก็ไปเติมว่าเลือกพรรคแล้วยังอาจจะจัดลำดับบัญชีรายชื่อหรือเลือกสสบัญชีรายชื่อเพิ่มเติมได้ด้วยได้แต่กำหนดระบุว่าจำกัดให้แค่คะแนนเดียว ในเขตเลือกตั้งจะแบ่งออกเป็น6โซน โซนหนึ่งจะมีสสเขตประมาณ40คน มีสสบัญชีรายชื่อประมาณ30คน1พรรคถ้าส่งครบก็จะต้องส่ง30คน แต่ รัฐธรรมนูญระบุให้ใช้สิทธิ์เลือกได้คนเดียว ถ้าประชาชนเป็นใหญ่ เพิ่มอำนาจประชาชนทำไมไปจำกัดอำนาจประชาชนให้ลงได้คนเดียวล่ะครับ ทำไมไม่ให้สิทธิ์เขาเลือกได้ ไม่เกินจำนวนหรือครบถึง30หรือถ้าเขาจะใช้สิทธิ์แค่25ใช้สิทธิ์20ใช้สิทธิ์5ใช้สิทธิ์3หรือใช้สิทธิ์1ก็เป็นสิทธิ์ของประชาชนที่เขาจะเลือกใช้สิทธิ์เท่าไหร่แต่ไม่ควรไปจำกัดสิทธิ์เขาไม่ให้สิทธิ์เขาเลือกเต็มจำนวน แล้วจะเรียกว่าเพิ่มอำนาจประชาชนได้อย่างไรนี่คือจำกัดอำนาจประชาชน ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเวลาพรรคการเมืองหาเสียง ลงสมัครพรรคเดียวกัน30คน แต่ว่าประชาชนเลือกได้คนเดียวและ30คนจะหาเสียงกันอย่างไรครับ เวลาไปหาเสียงในเขตเลือกตั้งซึ่งมี 15-16 จังหวัด ก็ต้องแข่งกันเอง หัวหน้าพรรคเวลาหาเสียงถ้าในระบบนี้ก็อาจจะต้องบอกว่าอย่าเลือกลูกพรรค1 ใน 30ให้เลือกผมไม่งั้นหัวหน้าสอบตก ลูกพรรคก็ต้องบอกว่าอย่าเลือกหัวหน้าพรรคผมเดี๋ยวผมลูกพรรคสอบตก สุดท้ายพรรคการเมืองพังครับ แล้วหาเสียงไม่ได้ เพราะมันไม่สอดคล้องกับโลกของความเป็นจริงอันนั้นเกิดจากการ ลดอำนาจประชาชนหรือจำกัดอำนาจประชาชนแทนที่เขาจะมีสิทธิ์เลือกได้ไม่เกินจำนวนคือ30เขาเหลือสิทธิ์กกต. รัฐธรรมนูญให้เขาแค่ คนเดียว อันนี้ก็คือประเด็น สุดท้ายก็ ประชาชนถูกจำกัดสิทธิ์และพรรคการเมืองก็จะอ่อนแอ ประการที่3ก็คือว่าก็จะเขียนให้เปิดทางคนนอกเป็นนายกรัฐมนตรีได้ พวกผมไม่ติดใจนะครับในภาวะวิกฤต ถ้าจำเป็น แต่มันจะต้องในภาวะวิกฤตและในระยะเวลาจำกัดเป็นข้อยกเว้นไม่ใช่หลักการ หลักการนายกรัฐมนตรีต้องมาจากประชาชน ไม่ใช่ไปเป็นแอบซ่อนอยู่ข้างหลัง แต่กรณีนี้กลับเขียนเปิดโอกาสให้คนนอกถ้าใช้เสียง2 ใน 3ของสภาเลือกก็เป็นได้ ก็ยังพอฟังขึ้นว่าเผื่อในภาวะวิกฤต แต่เวลาเขียนจริงเดิมเนี่ยท่ามกลางเสียงไม่เห็นด้วยเนี่ยก็บอกว่าจะให้อยู่เฉพาะแก้ภาวะวิกฤต กำหนดเวลาที่จำกัดเช่นไม่เกิน1ปีแต่ไปไปมาผมอ่าน315มาตราไม่มีตรงไหนจำกัดนะครับ กลายเป็นกรณีปกติถ้าได้เสียง2ใน3ของสภาก็อยู่ไปได้เลย ครบวาระ4ปีคนนอก มันไม่ใช่มาเพื่อแก้วิกฤตนะครับแบบนี้หรือไม่ใช่มาในกรณีไม่ปกติหรือวาระวิกฤตอันนี้ก็คือสิ่งที่อยากให้กรรมาธิการได้นำไปประกอบการพิจารณาทบทวนดูว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ แต่ว่าการออกแบบ ให้ได้มาซึ่ง สภาเบี้ยหัวแตกและรัฐบาลผสมหลายพรรคเนี่ย สุดท้ายผมเชื่อว่ากรรมาธิการจำนวนหนึ่งเนี่ยเข้าใจ ว่าจะเกิดภาวะ ย้อนยุคกลับไปในอดีต พรรคเล็กพรรคน้อยต่อรองโควต้ารัฐมนตรี พรรคการเมืองใหญ่ที่เป็นแกนตั้งรัฐบาลไม่สามารถนำนโยบายที่แถลงไว้กับประชาชนไปปฏิบัติได้จริงเพราะต้องเอานโยบายผสมพรรคเล็กพรรคน้อยกลุ่มโน้นกลุ่มนี้มาใช้และสุดท้ายก็จะเป็นปัญหา เกิดการขายตัวเกิดการถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลต่อรองอำนาจกับนายกรัฐมนตรีก็เลยไปไปมามา มาเพิ่มอำนาจให้นายกรัฐมนตรีมากเป็นกรณีพิเศษ จนนายกในรัฐธรรมนูญฉบับนี้แข็ง เป็นพิเศษ กว่าหลายรัฐธรรมนูญที่ผ่านมา เพื่อไปชดเชยกับที่ทำให้ รัฐบาลมันไม่มีเสถียรภาพเพราะเป็นรัฐบาลผสมหลายพรรคไปไปมาเลยกลายเป็นระบบลิงแก้ หนึ่งครับ เดิมเนี่ยระบุไว้ว่าถ้านายกรัฐมนตรี แพ้การอภิปรายไม่ไว้วางใจ คือถูกตรวจสอบในสภาและนายกแพ้แทนที่ให้นายกต้องพ้นจากตำแหน่งกลายเป็นต้องยุบสภากลายเป็นคนอภิปรายนายกที่นายกทุจริตหรือมีปัญหาต้องพ้นจากตำแหน่งด้วย ผมเป็นคนแรกที่ออกมาค้านเรื่องนี้ครับ และวันนี้ขอบคุณกรรมาธิการที่รับฟังเพราะว่าเอาออกไปแล้วผมไปนั่งทวนดูทุกมาตราครับ ไม่มีแล้ว แต่ยังมีอีก 2-3 ประเด็น ที่อยากให้ไปทบทวน ประเด็นที่หนึ่งก็คือว่ามาตรา 182 ระบุให้อำนาจนายกรัฐมนตรีสามารถเสนอกฎหมายด้วยวิธีพิเศษได้ โดยระบุว่ากฎหมายฉบับนี้คือกฎหมายพิสูจน์ความไว้วางใจ ถ้าประกาศว่ากฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายพิเศษเพื่อความพิสูจน์ความไว้วางใจของนายกรัฐมนตรีแล้วถ้าฝ่ายค้านไม่ยื่นญัตติอภิปรายภายใน 48 ชั่วโมง ถือว่าฝ่ายค้านไม่ติดใจนายกรัฐมนตรีสามารถประกาศถือว่ากฎหมายฉบับนี้ผ่านสภาผู้แทนไปเลย ไม่ต้องพิจารณาวาระที่1วาระที่2วาระที่3เหมือนพระราชกำหนด และยิ่งกว่าพระราชกำหนดเพราะพระราชกำหนดไม่ใช่อยู่ๆรัฐบาลออกพระราชกำหนดเองได้ แต่ยังต้องเข้าข่ายกรณีเช่นเพื่อความมั่นคงของประเทศเพื่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจเป็นกรณีจำเป็นฉุกเฉินเร่งด่วนอันมิอาจหลีกเลี่ยงได้ แต่กรณีนี้ไม่ต้องเข้าเกณฑ์อะไรทั้งสิ้นแค่นายกประกาศว่าเป็น กฎหมายเพื่อพิสูจน์ความไว้วางใจผ่านสภาไปเลยครับ3วาระรวด กลายเป็นอภิ มหาพระราชกำหนด ให้อำนาจนายกรัฐมนตรีแล้วถ้าวันหนึ่งเกิดนายกรัฐมนตรีช่อฉน ย้อนยุคกลับไปเกิดเหตุการณ์คล้ายๆกับที่เคยเกิดมาอีก เสนอพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมที่นำไปสู่วิกฤตของประเทศที่เพิ่งผ่านมาผมขออภัยท่านอื่นนะครับ ผมยกตัวอย่าง อะไรจะเกิดขึ้นกับประเทศครับ ถ้าฝ่ายค้านยื่นญัตติไม่ไว้วางใจฝ่ายค้านเสียงน้อยกว่านายกอยู่แล้ว สุดท้าย เกิดอะไรขึ้นกับประเทศถ้าให้อำนาจนายกแบบนี้ มาตราอีกมาตราหนึ่งมาตรา181อันนี้หนักเข้าไปเช่นเดียวกันครับ มาตรา181นายกรัฐมนตรี ทุจริต แล้วสามารถหนีการอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาได้ ผมไม่อ่านทวนให้ท่านฟังแล้วครับว่ามาตรา181ว่าไงท่านกลับไปอ่านดูแต่แปลว่าอย่างนี้ครับ นั่นก็คือนายกสามารถ ขอความไว้วางใจอยู่ๆก็ขอความไว้วางใจ จากสภาได้ครับ ถ้าสภาให้ความไว้วางใจคือลงมติกันเฉยๆเนี่ยครับ ว่านะไว้วางใจนายกตลอดสมัยประชุมนั้น จะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกกรณีใดก็ตามรวมทั้งทุจริตด้วยไม่ได้เลย และไม่ใช่แค่สมัยประชุมนะครับเพราะปีหนึ่งเขาเปิดโอกาสให้ทำได้ครั้งเดียวก็แปลว่าทั้งปีอภิปรายตรวจสอบนายกทุจริตไม่ได้เลย โดยแค่นายกใช้มาตรา181ประกาศว่าผมขอความไว้วางใจพอรู้ว่าตัวเองโกงอะไรมาและฝ่ายค้านกำลังจะตรวจสอบก็รีบยื่นเข้าสภาก่อนญัตติแล้วก็ลงมติเสร็จฝ่ายค้านตรวจสอบนายกไม่ได้ตลอด สมัยประชุมซึ่งเขาแปลว่า1 ปี อันนี้อันตรายมากครับ ผมว่าอยากให้เอาออกนะครับสุดท้ายห้ามพรรคร่วมรัฐบาลถอนตัว แม้นายกทุจริต เขาไม่ได้เขียนห้ามไว้ตรงๆแหละครับแต่มีนัยยะเหมือนกดดัน ห้ามพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะพรรคเล็กๆถอนตัวถ้ามีการทุจริตของนายก เพราะ ต้องการให้รัฐบาลเข้มแข็ง วิธีก็คือว่า ถ้าสสคนใดจะเป็นรัฐมนตรี ก็ให้สสพ้นจากตำแหน่งสสด้วยรัฐมนตรีต้องพ้นจากตำแหน่งสสถ้าไปเป็นรัฐมนตรี เพราะนั้นถ้าพรรคร่วมรัฐบาลไปร่วมรัฐบาลกับนายกรัฐมนตรีหรือพรรคแกนนำร่วมรัฐบาลเกิดพรรคแกนนำนายกรัฐมนตรีทุจริตฉ้อฉล พรรคร่วมเขาอยากถอนตัว เขาก็ถอนได้ครับแต่ถ้าถอนเสร็จกลับสภาไปเป็นฝ่ายค้านตรวจสอบไม่ได้เพราะไปกำหนดให้เขาพ้นจากตำแหน่งสสไปแล้ว สุดท้าย ถ้าหากว่าพรรคการเมืองนั้นหรือกลุ่มการเมืองนั้นไม่มีสำนึกหรือสุดท้ายพอรัฐธรรมนูญเปิดช่องให้ก็กลายเป็นเขาต้องทนพายเรือให้โจรนั่งตลอดสมัยอายุรัฐบาล อันนี้ก็คือประเด็นปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขออนุญาตเรียนว่าสุดท้ายผลที่จะได้มาจากรัฐธรรมนูญนี้ก็คือว่า1เราจะได้รัฐบาลผสมเบี้ยหัวแตก 2เราอาจจะได้นายกรัฐมนตรีเหลิงอำนาจโกงแล้วหนีอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาได้ นายกมีอำนาจเสนออภิมหาพระราชกำหนดได้พรรคร่วมถอนตัวได้ยากต้องทนพายเรือให้โจรนั่ง แล้วก็3การตรวจสอบถ่วงดุลในสภาจะมีข้อจำกัด แล้วก็4ประชาชนจะเข้าใจว่าระบบการเมือง ไร้ประสิทธิภาพ แก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลย ประการที่5สุดท้ายวงจรอุบาทเหมือนพวกเราพูดมันก็จะย้อนกลับไป ขอบคุณครับ